The Legend of Futian ตอนที่ 1893 อยู่ได้อีก 2-3 วัน ในเวลานี้เองที่ทุกคนสังเกตเห็นความแข็งแกร่งของเย่ฟู่เทียนเขาอยู่ในระดับที่ 3 ของวงล้อศักดิ์สิทธิ์แต่เขาสามารถสังหารผู้ฝึกเหรินหวงได้อย่างต่อเนื่อง เขาได้ฆ่าเหรินหวงระดับสูงแม้ว่าจะเป็นไปได้เพียงเพราะมี2คนที่รักษาระดับเหรินหวงระดับสูงไว้แต่เป้าหมายก็ยังอยู่ที่ระดับ 7 ของวงล้อศักดิ์สิทธิ์ ในท้ายที่สุดยังคงชัดเจนมากว่าดาบของเย่ฟู่เทียนนั้นทรงพลังอย่างยิ่งนอกจากนี้ดาบที่เย่ฟู่เทียนปล่อยออกมาในตอนนี้ก็แข็งแกร่งพอที่จะทำให้คู่ต่อสู้ของเขาตกใจและจุนชิวหยานตื่นตระหนกมากจนเขารีบถอยกลับ นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่มั่นคงว่าระดับการฝึกฝนของเย่ฟู่เทียนเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาอาจกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าระดับการฝึกฝนของเขามาก ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่มีทางทำทั้งหมดนี้ได้ ผู้ชายคนนี้มีอำนาจเหนือกว่ามากหลายคนคิดกับตัวเองเงียบๆเย่ฟู่เทียนหัวแข็งเกินไปแม้ว่าหลายคนคาดเดาเหตุผลสำหรับพฤติกรรมของเขาแล้วแต่พวกเขาก็ยังคิดว่าเย่ฟู่เทียนลงน้ำไปเล็กน้อย ท้ายที่สุดแล้วจุนชิวหยานเป็นชายที่มีสถานะสูงส่งเขาเป็นนายน้อยของตระกูลจุนหนึ่งในกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดในทวีปเผิงไหลทั้งหมด จุนชิวหยานอาจใช้วิธีการลับๆเพื่อจัดการกับเย่ฟู่เทียนแต่เมื่อพิจารณาถึงความแรงของเย่ฟู่เทียนที่จะตอโบโตมีโอกาสสูงที่เขาจะทำร้ายตัวเองได้การโจมตีด้วยดาบที่เย่ฟู่เทียนปล่อยตอนนี้ทำให้จุนชิวหยานอับอายขายหน้า อันที่จริงใบหน้าของจุนชิวหยานนั้นมืดมนมากดวงตาที่ลึกล้ำของเขาแสดงเจตจำนงมุ่งร้ายและสังหารตอนนี้เขามีความคิดเดียวเท่านั้นและนั่นก็ทำให้เย่ฟู่เทียนตาย อันที่จริงเขาไม่แสดงร่องรอยของความเมินเฉยที่เขาแสดงให้เห็นเมื่อสักครู่ก่อน ที่ระเบียงเทพฝนเขาสุภาพและเป็นนักการทูตอย่างยิ่งไม่ว่าเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาจะพูดอะไรเขาก็ยังคงมีเพียงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ทั้งหมดที่เขาทำคือแบกรับความแค้นในใจจะเห็นได้ว่าเขาฉลาดมากและไม่เปิดเผยอารมณ์โดยง่าย อย่างไรก็ตามตอนนี้ความตั้งใจอันแรงกล้าของเขาที่จะสังหารเย่ฟู่เทียนแทบไม่มีอยู่ในสายตาที่เย็นชาของเขา เขาไม่คู่ควรพอที่จะให้เย่ฟู่เทียนติดตามเขา เนื่องจากเย่ฟู่เทียนไม่คิดว่าเขามีค่าพอดังนั้นเขาอาจจะฆ่าเย่ฟู่เทียนได้เช่นกัน ไม่ว่าเย่ฟู่เทียนหรือกลุ่มของเขาจะมีความสามารถหรือแข็งแกร่งเพียงใดเขาจะฆ่าพวกเขาให้หมดจุนชิวหยานตั้งใจแน่วแน่ที่จะให้เย่ฟู่เทียนรู้ว่าเขาไม่คู่ควรเพียงใด เจ้าฆ่าผู้บังคับใช้กฎหมายจำนวนมากและมีส่วนร่วมในการสังหารโดยไม่สนใจในเขตเทพเผิงไหลเจ้ากล้าดีแค่ไหนที่หยิ่งผยอง ไม่ว่าเจ้าจะมาจากทวีปใดอย่าแม้แต่จะคิดที่จะออกจากที่นี่จุนชิวหยานพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นทุกคำพูดขององค์เขาเต็มไปด้วยจิตสังหาร นำพวกเขาทั้งหมดลงเจ้าสามารถฆ่าพวกเขาได้ทันทีจุนชิวหยานสั่งอย่างเย็นชา เมื่อถึงจุดนั้นเขาไม่ได้พยายามปกปิดความตั้งใจของเขาอีกต่อไปเขาไม่แม้แต่จะหาข้อแก้ตัวคำพูดของเย่ฟู่เทียนได้บ่งบอกถึงสาเหตุของความล้มเหลวทั้งหมดแล้วภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาไม่ต้องการที่จะอธิบายอะไรทั้งนั้นเขาแค่ต้องการให้ทุกคนตาย ทันทีที่เขาออกคำสั่งภาพเงาก็เร่งไปข้างหน้าและแม้แต่ผู้คนจากทวีปอื่นๆก็ยิงไปข้างหน้าและล้อมรอบเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขา ช่วงเวลาหนึ่งบรรยากาศในพื้นที่เริ่มหนักอึ้งจักรพรรดิเหอเหลียนและเป่ยกงอาวอมีสีหน้ามืดมนอย่างมากเกี่ยวกับพวกเขาสุดท้ายก็ยังเจอปัญหาก่อนหน้านี้เป่ยกงอาวอตั้งใจที่จะปล่อยให้ลูกสาวของเขาไป เมื่อก่อนเขามีลางสังหรณ์คลุมเครืออยู่แล้ว ในทางกลับกันอย่างตงชิงยืนอยู่ข้างโดยไม่ทำอะไรเลยราวกับว่าเขาเป็นคนนอกและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขา เขาอยู่เงียบๆอยู่ข้างสนามและไม่ได้มีส่วนร่วมในความยุ่งเหยิงนี้เลยหากเย่ฟู่เทียนกำลังแสวงหาความตายยอเขาก็จะไม่ไปกับเขาอย่างติงชิงไม่ได้โง่เขลาพอที่จะรุกรานผู้คนจากกลุ่มระดับบนสุดในทวีปเผิงไหล ในท้ายที่สุดเย่ฟู่เทียนต้องชดใช้การกระทำของเขาเอง เมื่อเห็นฉากที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขาผู้ชมก็รู้สึกว่าเย่ฟู่เทียนจะต้องทนทุกข์ทรมานในช่วงเวลาแห่งความโกรธเขาทำท่าหุนหันพลันแล่นเกินไปหากไม่มีกำลังเพียงพอมีเพียงความตายเท่านั้นที่รอเขาอยู่ ดาบสามเล่มลอยอยู่เหนือหัวของเย่ฟู่เทียนวิสัยทัศน์ของเขามุ่งเน้นไปที่เงาของจุนชิวหยานที่อยู่ตรงหน้าเขาเขามั่นใจว่าก่อนการต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นเขาสามารถสังหารจุนชิวหยานได้ อย่างไรก็ตามถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาจะไม่เข้าไปในเกาะเทพตะวันออกและจะถูกบังคับให้ออกไปนอกจากนี้การทำเช่นนี้อาจเป็นอันตรายต่อวิหารตงหยวน ตามสมมุติฐานเขาสามารถจากไปเช่นนั้นได้แต่จักรพรรดิเหอเหลียนตระกูลเป่ยกงและคนอื่นๆอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นจนกว่าจะจำเป็นเย่ฟู่เทียนจะไม่เสี่ยงที่จะฆ่าจุนชิวหยานต่อสาธารณะ ข้าสัญญากับเจ้าว่าก่อนที่พวกเขาจะได้ลงมือทำเจ้าจะต้องตายก่อนเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขามองไปที่จุนชิวหยานน้ำเสียงของเขาทำให้จุนชิวหยานรู้สึกมั่นใจอย่างมากราวกับว่าเย่ฟู่เทียนมั่นใจว่าเขาสามารถรักษาคำพูดของเขาได้ น้ำเสียงที่หยิ่งผยองเช่นนี้ทำให้จุนชิวหยานขมวดคิ้วลึกเข้าไปอีกการโจมตีด้วยดาบก่อนหน้านี้ทำให้เขาเสียหน้าไปแล้วแต่เย่ฟู่เทียนก็ยังทำให้เขาอับอายขายหน้าในที่สาธารณะอีกครั้งจุนชิวหยานยังเป็นเหรินห่วงที่ทอนงบพลังเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเขายังคงได้รับการปฏิบัติที่น่าอับอายเช่นนี้ เย่ฟู่เทียนยังคงอวดอ้างว่าตราบใดที่คนของเขาทำคนที่จะตายก่อนจะเป็นเขาจุนชิวหยาน เห็นได้ชัดว่าเย่ฟู่เทียนไม่ได้คิดถึงความสามารถของเขามากนักดูเหมือนว่าสำหรับเย่ฟู่เทียนแล้วจุนชิวหยานเป็นคนที่เขาสามารถกระทืบได้อย่างง่ายดายราวกับมดอันที่จริงดูเหมือนว่าเขาจะสู้กับจุนชิวหยานต่ำกว่าเขา ความเย่อหยิ่งเช่นนี้ที่ด้านข้างของจุนชิวหยานอัจฉริยะเหรินหวงระดับสูงสองคนจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนและทำหน้าบึ้งอย่างเย็นชาเย่ฟู่เทียนกล้าดีอย่างไรที่จะเพิกเฉยต่อพวกเขาเขาปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเป็นแค่อากาศหรือไม่ เย่ฟู่เทียนสามารถฆ่าจุนชิวหยานก่อนที่พวกเขาทำทำไมไม่ลองจุนชิวหยานตอบด้วยน้ำเสียงประชดประชันเช่นเดียวกันเขาไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ ไปฆ่าพวกเขาจุนชิวหยานสั่งอย่างเย็นชา ทันใดนั้นพายุอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ระเบิดออกและกลืนกินพื้นที่ทั้งหมดในเวลาเดียวกันริ้วดาบทั้งสามที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเย่ฟู่เทียนก็เปล่งแสงออร่าของดาบที่ทะลุผ่านก้อนเมฆ ทุกคนหยุดก่อนในขณะนี้มีเสียงก้องไปทั่วพื้นที่เสียงมีบุคลิกที่ไม่มีตัวตนมันดังออกมาในพายุของเส้นทางใหญ่และถึงกระนั้นทุกคนก็ได้ยินอย่างชัดเจนหลายคนตกใจเล็กน้อยที่ถึงจุดที่ความขัดแย้งนี้มีคนพยายามเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาหยุด ทุกคนต่างเพ่งมองและเห็นเสาเงาที่คลุมสีขาวลอยมาในอากาศเสื้อผ้าสีขาวของพวกเขาปลิวไสวตามสายลมราวกับว่าพวกเขาไม่ใช่ของโลกนี้พวกเขาทั้งหมดสวยงามเป็นพิเศษราวกับเทพแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นอัจฉริยะของเกาะเทพตะวันออก หัวหน้ากลุ่มสตรีคือไปมู่จากเกาะเทพตะวันออก ในสนามรบพายุที่น่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่หยุดลงชั่วขณะขณะที่เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆหันไปมองเป่ยมู่ มีอะไรหรือเปล่าเทพธิดาจุนชิวหยานถามขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองเป่ยมู่ เจ้าทั้งสองคนท่านจุนและท่านเย่บางทีอาจจะเป็นเพราะอำนาจของเกาะเทพตะวันออกยุติเรื่องที่นี่ให้เราเลิกไล่ตามว่าใครถูกหรือผิดหรือเรื่องนี้อีกต่อไปเป่ยมู่พูดขณะที่เธอมองไปที่จุนชิวหยานและเย่ฟู่เทียน เจ้าทั้งคู่เป็นแขกรับเชิญจากเกาะเทพตะวันออกนอกจากนี้ข้ายังเป็นผู้ส่งคำเชิญถึงเจ้าทั้งสองคนเป็นการส่วนนอตัวดังนั้นเป่ยมู่ไม่อยากเห็นเจ้าทั้งคู่เป็นแบบนี้เกาะเทพตะวันออกได้เปิดแล้วหากใครในพวกท่านประสบความสูญเสียใดๆข้าจะเป็นฝ่ายผิด จุนชิวหยานมองไปที่เป่ยมู่เขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องให้เย่ฟู่เทียนเห็นด้วยจากมุมมองของเขาเย่ฟู่เทียนเป็นคอนตายไปแล้วเขาเชื่อว่าสิ่งที่เป่ยมู่ต้องการคือการให้เขายุติสิ่งต่างๆตามที่เป็นอยู่และไว้ชีวิตเย่ฟู่เทียน ตระกูลจุนรักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยในเขตเทพเผิงไหลมาหลายปีแล้วข้าแน่ใจว่าเจ้าไม่ต้องการสร้างความทุกข์มากมายในสถานที่นี้พรุ่งนี้จะเปิดเกาะเทพตะวันออกไปมู่ปรารถนาที่จะเห็นผู้ได้รับเชิญทั้งหมดเข้ามาที่เกาะไปมู่กล่าวต่อ เมื่อเธอเห็นจุนชิวหยานลังเลโดยธรรมชาติแล้วเธอสามารถบอกความแตกต่างของความสามารถระหว่างทั้งสองฝ่ายได้อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนแสดงศักยภาพที่น่าตกใจในการต่อสู้ครั้งนี้ เธอไม่ต้องการให้เย่ฟู่เทียนตานย่อนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เกาะเทพตะวันออกดังนั้นเธอจึงมาเธอหวังว่าเย่ฟู่เทียนจะมีโอกาสเข้าสู่เกาะเทพตะวันออก เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของไปมู่จุนชิวหยานก็จ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนและพูดอย่างเย็นชาว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้ข้าจะตกลงกับเจ้าในภายหลังอย่างแน่นอนข้าจะให้เจ้ามีชีวิตอยู่ได้อีก 2-3 วัน The Legend of Futian ตอนที่ 1894 เกาะเทพตะวันออก จุนชิวหยานและคนอื่นๆหลันหลังกลับและจากไปขณะที่เขาเดินผ่านไปมู่เขาก็หยุดชั่วครู่หนึ่งเนื่องจากเทพธิดาไปได้ร้องขอแน่นอนว่าข้าเต็มใจที่จะเผชิญหน้าเกาะเทพตะวันออก อย่างไรก็ตามข้าไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะสามารถออกจากทวีปเผิงไหลอย่างยังมีชีวิตอยู่ได้และข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจ เมื่อเขาพูดจบเขาก็เดินจากไปเพื่อนที่อยู่ข้างๆจุนชิวหยานก็หยุดเมื่อเขาเดินผ่านไปมู่ยิ้มให้เธอและก็เล่าว่าการวิงวอนความเมตตาต่อเขาคืออะไรมันไม่คุ้มจริงๆเหรอ ไปมู่ยังคงนิ่งเงียบในอดีตนางยังคิดว่าเย่ฟู่เทียนเป็นเพียงปรมาจารย์หุ่นเชิดท้ายที่สุดในฐานะเหรินหวงระดับต่ำระดับการฝึกฝนของเขาค่อนข้างต่ำทว่ารอบตัวเขาผู้ฝึกตนหลายคนมีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่าเขาและบางคนก็เป็นเหรินหวงระดับสูงด้วยซ้ำภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ทุกคนย่อมคิดว่าเย่ฟู่เทียนมีอำนาจที่แท้จริงในวิหารตงหยวน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้เธอเปลี่ยนใจเธอรู้สึกถึงรัศมีที่เล็ดลอดออกมาจากเขาซึ่งคล้ายกับเธอนั่นคือวงล้อศักดิ์สิทธิ์ระดับสมบูรณ์ นอกจากนี้เขายังมีพลังมหาในการต่อสู้จริงด้วยโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างของสถานะเธอเชื่อว่าเย่ฟู่เทียนแข็งแกร่งกว่าจุนชิวหยานอย่างมีนัยสำคัญ เย่ฟู่เทียนอาจได้รับมากหากเขาเข้าไปในเกาะเทพตะวันออกถ้าเป็นไปได้เกาะเทพตะวันออกก็สามารถยอมรับเขาให้อยู่ในอันดับของพวกเขาได้ เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นในใจเธอไปมู่ก็เหลือบมองที่เย่ฟู่เทียนและพูดกับเขาทางกระแสจิตท่านเย่ตระกูลจุนเป็นหนึ่งในกลุ่มระดับบนสุดของทวีปเผิงไหลแห่งนี้และควบคุมพลังมหาศาลอย่างที่เจ้าเห็นเขาตั้งใจจะฆ่าเจ้าอยู่แล้วที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้า อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้จะเป็นการเปิดเกาะเทพตะวันออกหากท่านเย่สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่างบนเกาะเทพตะวันออกได้ข้าจะดูว่าข้าสามารถพูดในนามของเจ้าบนเกาะเทพตะวันออกได้หรือไม่และให้พวกเขารับรองความปลอดภัยของเจ้า น้ำเสียงของเธอสงบมากและเธอไม่ได้พูดราวกับว่าเธอต้องการการตอบแทนจากเย่ฟู่เทียนดูเหมือนว่าเธอต้องการเช่าไว้เย่ฟู่เทียนจริงๆทุกคนได้เห็นจิตสังหารของจุนชิวหยานและทวีปเผิงไหลก็เป็นอาณาเขตของเขาเช่นกัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เย่ฟู่เทียนต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นเพื่อปกป้องชีวิตของเขาหากเกาะเทพตะวันออกเต็มใจช่วยเขาโอกาสรอดของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ขอบคุณเทพธิดาข้าจะพิจารณาเย่ฟู่เทียนตอบเขามีหลายวิธีในการเอาชีวิตรอดของเขาเองสิ่งที่เขากังวลคือตระกูลละเหอเหลียนและตระกูลเป่ยกงท้ายที่สุดพวกเขาก็เข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วย เขาไม่สนใจคำขู่ของจุนชิวหยานเลยเช่นเดียวกับที่เขาประกาศเขามั่นใจว่าเขาสามารถฆ่าจุนชิวหยานได้ก่อนที่จุนชิวหยานจะพยายามฆ่าเขาด้วยซ้ำอย่างน้อยเขาก็มีความมั่นใจมากขนาดนี้ ก็ได้ไปมู่ตอบหลังจากได้ยินคำตอบของเย่ฟู่เทียนเธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากเช่นกันเธอเองก็รู้สึกว่าเย่ฟู่เทียนเป็นคนที่อวดดีอย่างยิ่งและมั่นใจว่าเขายังสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง บางทีเย่ฟู่เทียนจะนำความประหลาดใจมาสู่เกาะเทพตะวันออก เธอทำได้แค่รอดูตัวเองเท่านั้น ลาก่อนไปมู่พยักหน้าเล็กน้อยให้เฟียเฟียนกลับและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเมื่อมองดูผู้คนรอบๆตัวเทอประกาศว่าพรุ่งนี้เป็นวันเปิดเกาะเทพแห่งตะวันออกทุกคนอย่าลืมเรื่องนั้น เมื่อเธอพูดจบเสาของเทพธิดาก็บินหนีไปในที่ว่าง หลังจากที่พวกเขาจากไปความเลวร้ายก็ตายลงพร้อมกับการตายของเหรินหวงบางคน หลายคนถอนหายใจทั้งหมดนี้ดูค่อนข้างเหนือจริงสำหรับพวกเขาผู้โจมตีเหล่านั้นต้องการฆ่าเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาแต่พวกเขาถูกฆ่าตายในการโต้กลับและตอนนี้เย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขายังคงไม่ได้รับอันตราย อย่างไรก็ตามพวกเขายังสามารถเข้าใจเมื่อไปมู่พูดแม้ว่าจุนชิวหยานจะไม่ต้องการปล่อยเย่ฟู่เทียนออกไปเขาก็ยังต้องเงยหน้าขึ้นสบตาเธอท้ายที่สุดเขาก็กำลังจะเข้าสู่เกาะเทพตะวันออกในวันพรุ่งนี้เช่นกัน เกาะเทพตะวันออกเป็นดินแดนของไปมู่และเทพธิดาดังนั้นแม้ว่าจุนชิวหยานจะไม่ค่อยพอใจกับผลลัพธ์มากนักเขาจะปล่อยมันไปชั่วคราวเมื่อเขาออกจากเกาะเทพตะวันออกแล้วเขาก็จะพยายามฆ่าเย่ฟู่เทียนต่อไป ผู้มีคุณธรรมทั้งหมดที่รวบรวมไว้ไม่จากไปแต่พวกเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาแทนด้วยผู้ฝึกตนจากกว่าพันทวีปที่รวมตัวกันที่เขตเทพเผิงไหลคาดว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามมันยังคงหายากสำหรับผู้ฝึกตนที่จะหัวแข็งเสียจนเขากล้าที่จะฆ่าสมาชิกของหนึ่งในกลุ่มหัวกะทิในทวีปเผิงไหลเหมือนที่เย่ฟู่เทียนทำหลายคนค่อนข้างสงสัยว่าเย่ฟู่เทียนจะจบลงอย่างไร ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาออกจากฝูงชนหลังจากที่พวกเขาจากไปเท่านั้นผู้มีพรสวรรค์ก็ค่อยๆสลายไปมีคนจำนวนไม่น้อยแสดงสีหน้าตื่นเต้น ดูเหมือนว่าการเดินทางไปเกาะเทพตะวันออกครั้งนี้จะน่าสนใจ เมื่อเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาทิ้งฟูฟูชนไว้ข้างหลังเป่ยกงซวงก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยมองไปที่เย่ฟู่เทียนและกระซิบเบาๆว่าข้าขอโทษ เย่ฟู่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขามองไปที่เธอและถามว่าทำไมเจ้าถึงขอโทษ ข้าเกี่ยวข้องกับเจ้าเป็กซวงตอบอย่างเงียบๆเธอไม่เชื่อว่าเธอทำผิดพลาดกลับไปที่ระเบียงเทพฝนจุนชิวหยานเป็นคนหน้าด้านเธอปฏิเสธเพียงครั้งเดียวและไม่ได้คาดหวังว่าการปฏิเสธเพียงครั้งเดียวของเธอจะกลายเป็นหลอมรวมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในภายหลังทำให้เกิดความขัดแย้งดังกล่าวขึ้น ทุกอย่างเรียบร้อยดีเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเย่ฟู่เทียนตอบอย่างนุ่มนวลเมื่อเห็นพวกเขาสองคนอยู่ข้างหน้าเขาเป่ยกงอาวอก็ถอนหายใจอย่างเงียบๆในใจไม่มีใครเข้าใจลูกสาวของเขามากไปกว่าเขา เป่ยกงซวงทุ่มเทหัวใจและจิตวิญญาณของเธอในการฝึกฝนและมีประสบการณ์เพียงเล็กน้อยกับสิ่งต่างๆนอกโลกการฝึกฝนแม้ว่าระดับการฝึกฝนของเธออาจถึงระดับเหรินหวงแล้วแต่เธอก็ยังไร้เดียงสาเกินไป ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้คงจะสอนบทเรียนให้เธอรู้ว่าเธอจะไม่ลืมและปล่อยให้เธอเข้าใจกฎของการเอาชีวิตรอดในโลกแห่งการฝึกฝนอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากความขัดแย้งนี้ได้หรือไม่ก็ยังยากที่จะบอกได้ เมื่อได้ยินคำตอบของเย่ฟู่เทียนเป็กซวงก็เงียบแม้ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็ยังเป็นความจริงที่พวกเขาก็อยู่ในอันตราย เธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับตัวเองมากนักแต่ตอนนี้แม้แต่เหอเหลียนอยู่กำลังจะถูกฆ่ายังมีเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆพวกเขาทั้งหมดพัวพันกับความขัดแย้งนี้และจุนชิวหยานไม่สนใจแม้แต่จะพยายามปกปิดความตั้งใจที่จะฆ่าพวกเขาทั้งหมด ไม่ต้องกังวลเมื่ออยู่กับข้าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเย่ฟู่เทียนพูดน้ำเสียงของเขายังคงสะท้อนถึงความมั่นใจอย่างเต็มที่ แม้ว่าจุนชิวหยานตัดสินใจที่จะใช้อิทธิพลและอำนาจของตระกูลจริงๆเขาจะต้องจับจุนชิวหยานเป็นตัวประกันให้ได้มากที่สุด อย่างไรก็ตามหากสิ่งต่างๆดำเนินไปในขั้นนั้นเขาจะสร้างความไม่สะดวกอย่างมากต่อทั้งตระกูลเหอเหลียนและตระกูลเป่ยกงเพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องย้ายตระกูลของพวกเขาไปยังที่อื่น เย่ฟู่เทียนมองไปข้างหน้าไหนขณะที่เขาพูดเป่ยกงซวงมองไปที่ด้านข้างของใบหน้าของเขาและเธอก็สัมผัสได้ถึงพลังพิเศษจากเสียงที่สงบของเขาพลังประเทศนี้ไม่ได้เกิดจากความแข็งแกร่งแต่เธอไม่แน่ใจว่ามันมาจากอะไร ไม่น่าแปลกใจที่พ่อของเธอบอกกับเธอว่าเย่ฟู่เทียนเป็นบุคคลที่โดดเด่นที่สุดที่เขาเคยเห็นในชีวิตของเขาและเธอควรเรียนรู้จากเขาให้มากที่สุด ในทำนองเดียวกันเปิดกงอารู้สึกถึงความมั่นใจที่น่าประทับใจจากน้ำเสียงของเย่ฟู่เทียนบางทีเย่ฟู่เทียนสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆท้ายที่สุดเขาเป็นอัจฉริยะเหรินห่วงที่สามารถทำให้รูปปั้นเผยให้เห็นถึงการมีอยู่ของทวยเทพ ในการเดินทางไปเกาะเทพตะวันออกครั้งนี้เขาอาจจะสามารถทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ นอกจากนี้ไปมู่จากเกาะเทพตะวันออกยังยื่นกิ่งมะกอกให้เขา มีคนกำลังเฝ้าดูเราอยู่จักรพรรดิเหอเหลียนพูดคิ้วของเขาขมวดแน่นและเขาดูกังวลเล็กน้อยคนตรวจสอบของพวกเขาไม่ได้พยายามซ่อนว่าเขากำลังสังเกตพวกเขาอยู่นอกจากนี้ระดับการฝึกฝนของเขายังสูงมาก จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขากวาดล้างพวกเขาอย่างต่อเนื่องในขณะที่เขาเริ่มติดตามทุกการเคลื่อนไหว แววตาของเย่ฟู่เทียนฉายแววแวมเข้าใจแวบวับจุนชิวหยานไม่ต้องการให้พวกเขาออกจากทวีปเผิงไหลยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นแน่นอนว่าเขาจะส่งคนไปตรวจสอบพวกเขาไม่มีทางที่เขาจะให้โอกาสพวกเขาหลบหนี เขาหลับตาลงและปล่อยพลังปราณดาบันแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวไปทั่วร่างกายของเขาบนท้องฟ้าเจตจำนงแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างคาดไม่ถึงและแปรเปลี่ยนเป็นริ้วแห่งดาบแนวของเจตจำนงดาบนี้ฟังดูเหมือนระฆังและมีรัศมีเหมือนเทพ คนรอบข้างแสดงสีหน้าตกใจและมองมาทางเขา ในชั่วพริบตาต่อมาพวกเขาเห็นริ้วของเจตจำนงดาบบินออกไปด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อในอวกาศด้วยการสังหารเป็นเป้าหมายเดียวมันจึงบินไปยังแหล่งกำเนิดของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่พึงประสงค์โดยไม่คำนึงถึงระยะทางไปยังเป้าหมาย ในขั้นต้นจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังกวาดไปทั่วเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาอย่างไม่เกรงกลัวอย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาต่อมามันสัมผัสได้ถึงเจตจำนงของดาบอันเฉียบคมที่น่าสะพรึงกลัว จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แปรเปลี่ยนเป็นสัตว์คำรามและกระโจนเข้าใส่เจตจำนงของดาบแต่แตกเป็นเสียงเสียงงอด้วยน้ำกระเซ็นภายใต้พลังของเจตจำนงแห่งดาบ ชายสูงอายุขมวดคิ้วใบหน้าของเขาซีดเผือดสำนึกศักดิ์สิทธิ์เล็ดลอดออกมาจากเขาแต่แนวดาบนั้นก็เจาะทะลุพอวกเขาทั้งหมดราวกับว่ามันเป็นเพียงการผ่านเข้าไปในพื้นที่ว่างทำลายพวกเขาทั้งหมดในกระบวนการราวกับว่าเจตจำนงดาบเป็นความหายนะของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ บูมเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ประทุออกมาจากร่างกายของเขาแปรสภาพเป็นรัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวและคลี่ออกสู่ภายนอกเฉพาะ ตอนนั้นเองที่เจตจำนงดาบกำลังหยุดลงในสายตาของเขาราวกับว่าเขาสามารถเห็นดาบปกคลุมไปด้วยรัศมีที่คุกคามชี้มาที่เขาจากระยะไกล จากนั้นเจตจำนงดาบบินกลับไปยังที่ที่มันมา ชายชราลืมตาขึ้นใบหน้าของเขามืดมนเขาถูกคุกคามโดยผู้เยาว์ระดับต่ำเหรินหวงระดับต่ำได้ลบจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยห้ามไม่ให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแอบดูพวกเขา เย่ฟู่เทียนไม่สนใจสิ่งที่ชายชราคิดหลังจากปลดปล่อยเจตจำนงของดาบนั้นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยขออยประพฤติตัวดีขึ้นและไม่กลัวสิ่งใดมากพวกเขาจะแอบดูตำแหน่งของตนเป็นครั้งคราวเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่หลบหนี ค่ำคืนหนึ่งผ่านไปอย่างสงบ เช้าวันรุ่งขึ้นก็สดใสประตูเทพตะวันออกของภูมิภาคเทพเผิงไหลเป็นทางเข้าเกาะเทพตะวันออกณที่แห่งนี้รัศมีขององค์เทพเจ้าหมุนไปรอบๆเหนือประตูเทพตะวันออกจำนวนมากมายของหมอกเทพปกคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ เทพธิดามากมายจากเกาะเทพตะวันออกยืนอยู่ข้างหน้าฉากทั้งหมดเป็นเหมือนภาพวาดที่สวยงาม มันคึกคักกว่ามากที่หน้าประตูเทพตะวันออกผู้มีคุณธรรมมากมายรวมตัวกันที่นั่นเพียงชำเลืองมองเราสามารถเห็นนอผู้ฝึกตนได้ทุกที่ตั้งแต่สวรรค์ถึงพื้นดินและดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่สิ้นสุด ผู้ฝึกตนจากกว่าพันทวีปรวมตัวกันและส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกตนที่ระดับเหรินหวงใครๆก็นึกภาพออกว่าฉากนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆก็มาถึงฝูงชนเช่นกันพวกเขาไม่โดดเด่นในทะเลมนุษย์อย่างสมบูรณ์และแท้จริงแล้วถูกกลืนหายไปแม้แต่หัวใจของจักรพรรดิเหอเหลียนและเป่ยกงอาวก็ยังสั่นไหวเมื่อได้เห็นฉากที่น่าประทับใจต่อหน้าพวกเขามันยังคงงดงามราวกับเมื่อ10 ปีที่แล้ว ในโลกนี้มีผู้ฝึกตนมากเกินไปและเขตศักดิ์สิทธิ์ก็กว้างใหญ่เกินไปมันใหญ่มากจนแม้แต่เหรินหวงระดับสูงเช่นอพวกเขาก็เหมือนเมล็ดข้าวฟ่างในมหาสมุทรที่ไร้ขอบเขต ทุกๆ10 ปีที่เกาะเทพตะวันออกเปิดขึ้นผู้คนที่โดดเด่นเป็นพิเศษจะปรากฏตัวออกมาเสมอคราวนี้ปรมาจารย์วิหารอาจเป็นหนึ่งในนั้นเป่ยกงอาวกล่าว ในบรรดาผู้ฝึกตนจากทวีปต่างๆอัจฉริยะหลายคนเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างไรก็ตามบนเกาะเทพตะวันออกมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถได้รับชัยชนะและอยู่เหนือส่วนที่เหลือ